สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องประโยชน์ของบ้านนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน เราไปชมนิทานสนุกๆกันก่อนเลยค่ะ มีชื่อเรื่องว่า บ้านของเจ้าสำลี ตอนบ้านเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
ตอนที่สองบ้านเป็นอย่างไร เจ้าสำลีได้พบกับเพื่อนโดยบังเอิญ จึงเล่าให้เพื่อนฟังถึงเหตุการณ์น้ำท่วมบ้านของตนเอง และกำลังเดินทางเพื่อเก็บข้อมูลมาสร้างบ้านหลังใหม่ เพื่อนของเจ้าสำลีจึงเล่าเรื่องบ้านของตนเองให้ฟัง และได้ชักชวนเจ้าสำลีไปพักอาศัยอยู่ด้วย จนกว่าจะสร้างบ้านหลังใหม่เสร็จ เจ้าสำลีสังเกตพบว่าบ้านของเพื่อนมีรูปร่างลักษณะและส่วนประกอบที่แตกต่างไปจากบ้านของตนเอง บ้านของเพื่อนเป็นตึกสูงมีหลายชั้น ตัวบ้านมีรูปร่างคล้ายรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก หลังคามียอดแหลมคล้ายรูปสามเหลี่ยม ประตูและหน้าต่างคล้ายรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เหนือหน้าต่างและประตูมีช่องกระจกคล้ายรูปครึ่งวงกลม เอาไว้ให้แสงแดดส่องเข้าไปข้างใน เจ้าสำลีเริ่มได้คำตอบในใจแล้วว่าบ้านที่จะอาศัยอยู่ได้แม้น้ำท่วมนั้นน่ะน่าจะเป็นแบบใด แต่เจ้าสำลีก็ยังสงสัยว่า เอ๊ะ จะมีบ้านที่มีรูปแบบและส่วนประกอบอื่นๆที่แตกต่างไปจากนี้อีกหรือไม่ และบ้านแบบใดอีกบ้างที่จะอาศัยอยู่ได้เมื่อน้ำท่วม เจ้าสำลีจึงออกเดินทางไปสำรวจบ้านแบบต่างๆต่อไป เด็กๆ คะ เรามาช่วยเจ้าสำลีสำรวจบ้านแบบต่างๆกันเถอะค่ะ
เด็กๆชมนิทานจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกใช่ไหมเอ่ย ต่อไปเราจะไปเรียนรู้ประโยชน์ของบ้านกันนะคะว่า บ้านที่เราอาศัยอยู่นั้นมีประโยชน์อะไรบ้าง 1. เป็นที่อยู่อาศัยที่ให้ความปลอดภัย ป้องกันแสงแดด ป้องกันฝน ป้องกันลม และอันตรายต่างๆที่อยู่ภายนอกค่ะ 2. เป็นศูนย์รวมของสมาชิกทุกๆคนในครอบครัวค่ะ 3. เป็นที่ที่เราได้ทำกิจกรรมร่วมกันภายในครอบครัว เช่น ทานอาหาร นอนหลับพักผ่อน หรือทำงานบ้านเป็นต้นค่ะ 4. เป็นส่วนหนึ่งในชุมชน และ 5. เป็นรากฐานของสังคมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กับประโยชน์ของบ้าน บ้านมีประโยชน์มากมายเลยใช่ไหมคะ แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ